ค่าไตมีทั้งหมดกี่ระยะ ค่าไตมีทั้งหมด 5 ระยะด้วยกันนะคะ โดยที่ดูจากอะไร ดูจากค่า GFR อันนี้รินแบ่งให้ค่อนข้างละเอียดนะคะ สีน้ำเงินนะคะ อันบนสุดมีทั้งหมด 5 ระยะนะคะ ถ้าคุณตรวจมาแล้วค่าไตต่ำกว่า 100 ลงมาจนถึง 90 ถึง 100 เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นระยะที่ 1 อยู่ที่ประมาณ 90 ถึง 100 มันแล้วแต่อายุด้วยนะ คืออันเนี้ยถ้าต่ำกว่า 100 เนี่ยส่วนมากก็เรียกเป็นไตระยะที่ 1 แต่ตรงเนี้ยไม่มีใครเตือนเราหรอก อันอาจจะเป็นแบบอะไรที่ฉับพลันนิดนึง เช่นเราอาจจะไปกินยาแก้อักเสบในช่วงนั้น หรือเราอาจจะกินอะไรที่มันเยอะเกินไป หรือบางคนอาจจะมีการกินยาเนาะ ก็จะมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะบ้าง บางเคสก็มีบางเคสก็ไม่มีนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นไตระยะที่ 2 ค่าไตจะอยู่ที่ 60 ถึง 90 นะคะ ไตเริ่มถูกทำลายอัตราการกรองของไตก็ทำงานลดลง 60 ถึง 90 นี่เริ่มระยะที่ 2 โดยที่มันจะแปรผันจากตรงนี้นะคะ นี่ที่เขียนเป็นคร่าวๆนะคะ ค่าครีเอตินีนเนี่ยโดยปกติอ่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวบอกว่าเราต้องคุมอะไรบ้างเนาะ และระยะที่ 3 ค่ะ แบ่งเป็นทั้งหมด 2 part ด้วยกันก็คือ 2 ระยะย่อยนะเขาเรียกว่าเป็น 3A 3A เนี่ยคือไตเสื่อมระดับปานกลางระยะที่ 1 ปานกลางก็คืออยู่ที่ 46-60 นี่คือค่า GFR นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นไตเสื่อมระดับปานกลางระยะที่ 2 เขาเรียกว่า 3B นะคะ โดยที่ 3B เนี่ยจะอยู่ที่ 30-45 และถ้าเกิดว่าเป็นระยะ 4 สีเหลืองเนี่ยนะคะ ค่า GFR อยู่ที่ 15-30 เขาเรียกว่าระยะที่ 4 ไตเริ่มวายอัตราการกรองของไตลดลงมาก อัตราการกรองของไตลดลงมาก ถ้าน้อยกว่า 15 เขาเรียกว่าเป็นไตวายระยะสุดท้ายค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นไตวายระยะสุดท้ายเนี่ยคุณหมอจะเริ่มพูดเรื่องการวางเส้นฟอกไตนะคะ ล้างไตหรือเจาะคออะไรก็ตาม ซึ่งตรงนี้มันเป็นระยะสุดท้ายแล้ว อาการแทรกซ้อนถ้าใครไม่รู้ตัวเนี่ย หรือถ้าใครดูแลตัวเองไม่ดี หรือร่างกายก่อนหน้านี้มันไม่ได้แข็งแรงมากนะคะ ส่วนมากมักจะแสดงออกตอนระยะ 3B ก็จะเริ่มต่ำกว่า 44 ลงมาต่ำกว่า 45 44 ลงมาอยู่ประมาณนี้ค่ะ จะเริ่มมีอาการแทรกซ้อนและจะเริ่มมีอาการข้างเคียงเยอะๆ เช่น ปัสสาวะน้อยลง อุจจาระมีปัญหา เบื่อเพลียเหนื่อยคันบวมคันในผิวนะ นอนราบไม่ได้หายใจไม่ออกเนี่ยเริ่มมาแล้ว ดังนั้นเนี่ยให้เรารู้ก่อนว่าที่คุณหมอบอกเราว่าเป็นไตระยะ 3 ที่ลินเจอบ่อยเลยนะ แล้วก็อยากจะเตือนทุกคนเลยก็คือระยะ 3 เนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องรู้ต่อไปนั่นก็คือ GFR เท่าไหร่ ได้มาดูความซีเรียสของการดูแลต่อไปอะค่ะ เพราะเห็นไหมคะว่าไตระยะ 3 เนี่ย 46-60 แล้วก็ 35-45 เนี่ยถ้าเป็นไตระยะ 3B บอกเลยว่าต้องดูแลจริงจังต้องดูแลจริงจัง แต่ถ้าเกิดคุณเป็นไตระยะต้นๆที่แบบหล่นลงมาเหลือสัก 60 59 55 แบบเนี้ยเรายังอาจจะมีเวลาที่ไม่ได้ซีเรียสมากนะคะ อาจจะคุมอาหารระดับโรคไตแปรผันตามการคุมอาหาร ถ้าเกิดว่าโรคไตระยะ ท้ายๆนะคะ ก็ต้องคุมอาหารซีเรียสนิดหนึ่งซึ่งบางคนอาจจะตรวจเจอค่าไต drop ลงมาเหลือ 80 อ่ะอันนี้เราก็แค่ตระหนักรู้ไว้ว่าเราก็พยายามดูแลอย่ากินกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเยอะเกินไป เดี๋ยวเราจะบอกละเอียดอีกทีหนึ่งอันนี้เราให้ทราบก่อนเนาะว่าโรคไตมีทั้งหมด 5 ระยะด้วยกัน ซึ่งระยะ 3 มี 3A และ 3B เห็นไหมคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเขาบอกเขาจะบอกแค่ว่าระยะ 3 ซึ่งระยะ 3 เนี่ยมันมีระยะแบบ dangerous ระยะแบบว่า critical มากๆนะคะ ระยะที่ต้องระวังเนี่ยมันคือ 3B เนี่ยแหละที่ลินอยากจะบอกทุกท่านว่าระยะ 3 ดูเหมือนจะปลอดภัย แต่พอมาดูค่า GFR อ้าวไม่ปลอดภัยซะแล้วนะคะ ต้องรู้นะ อันนี้บอกเลยนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่โทรมาบอกว่าตรวจเจอไตระยะ 3 หมอบอกว่าเป็นไตระยะ 3 สิ่งที่คุณนะคะจะต้องไปดูต่อ หรือเราต้องไปดู หรือเราต้องถามต้องหาคำตอบให้ได้เลยก็คือ GFR อยู่ที่เท่าไหร่ เพื่อที่จะมา manage การดูแลนะคะ ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่งั้นเราก็จะปล่อยไปเรื่อยๆ ค่ะ จนมาเจออีกทีหนึ่งก็คือระยะฟอกไตนะคะ ซึ่ง GFR ต่ำกว่า 15 แบบนั้นเราอยากจะดูแลมันไม่ทันแล้ว มันไม่ทันแล้ว อันนี้คือเตือนกันไว้นะคะ
สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆได้เลยค่ะ